ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆเลย วันนี้ก็ มาเปิดกาชาในชีวิตจริงกันดีกว่า ปกติเปิดแต่ในเกมนะ เกลือมามากแล้ว วันนี้เปิดในชีวิตจริงเลย เคยไหมอยู่บ้านเฉยๆแล้ว มีของมาส่ง ของก็ไม่ใช่ชื่อเรา แต่เป็นของคนในบ้านเรานี่แหละ แล้วมาเก็บเงินปลายทางด้วย โดนทุกวันจนรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ไหวแล้วนะ เราจะต้องจ่ายเงินทุกวันโดยที่เราไม่ได้ใช้ของชิ้นนี้เลยเหรอ จับมันมารีวิวซะเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการเกิดประโยชน์นะฮะ เปิดกาชาชีวิตจริงครับ ของนี้จะเป็นของอะไรนะ ที่อยู่ผมจะไม่บอกนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า ไหนๆก็เสียตังค์ละ ตอนแรกนึกว่าเป็นมิจฉาชีพ อ๋อ เมียฉาชีพฮะ อันนี้ มาลุ้นกันเลย ถือว่าเป็นการแกะของต่อหน้ากล้องด้วยนะ เผื่อว่าของแบบ บุบสลายเสียหาย จะได้ แลกเอาไปคืนเอาไปเปลี่ยนได้นะฮะ อันนี้ออกมาจากซองส่งแล้วสีดำๆอ๋อหูฟังครับ เป็นหูฟังบลูทูธ หูฟังบลูทูธเนี่ย โอ้ จะใช้ได้ดีหรือเปล่าเนี่ย คงต้องลองดูกันอีกทีเดี๋ยวยังแกะเลย ของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ มีหูฟัง2อัน ที่บรรจุภัณฑ์บุบๆนะครับ แล้วก็ ที่ตัวเก็บ หูฟังนะสำหรับเวลาชาร์จแบตแล้วก็มีกรอบกันกระแทกมาให้ด้วย มีสายชาร์จครับ ส่วนอะแดปเตอร์เราต้องไปหาเอาเองนะฮะ สายชาร์จเป็น Type C นะครับ ส่วนเรื่องความชัดอันนี้ผมต้องลองฟังอีกที แต่ก่อนอื่น ต้องเสียบหูฟังคืนที่มันก่อนนะครับ เชื่อไหมผมไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้เลยนะ คือผมไม่ชอบเวลาที่ว่ามัน แบตหมดอะหรือว่าเวลาที่ต้องใช้อะเราต้อง เหมือนกับต้องมานั่งเปิดบลูทูธเดี๋ยวบลูทูธด้วย Every to Pay อะไรนะ เสียบเข้าไปแล้วครับ มันจะมีไฟสีฟ้าๆตรงนี้ด้วย แล้วก็บอกว่ามีแบตอยู่ 78% นะครับ คนสั่งไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้จ่ายตังค์เอ้ย กันนั่นแหละนะฮะ
หลังจากที่ได้ลองใช้ดูแล้วนะ ผมว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ แต่รู้สึกว่าเสียงเบสจะ เบาน้อยไปหน่อย ซึ่งมันก็สมราคาของมันแล้วแหละ มันก็ไม่ได้เสียงดีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะ ซึ่งผมจ่ายมาในราคา 55 บาทครับ ก็ไม่รู้ว่าราคาเต็มมันเท่าไหร่ยังไง หรือว่าซื้อมาจากร้านไหนนะ ถ้าผมได้ข้อมูล เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ ลาไปก่อน สวัสดีครับ